ครบรอบ1 ปี ของการเลือกตั้งทั่วไป กับผมเองก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ สนับสนุน ให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาและสามารถเป็นแกนนำในการจัดตั้ง รัฐบาลผสมมาบริหารประเทศได้ มาก็ รัฐบาลเองก็เจออุปสรรคเยอะในการบริหารจัดการเพราะเป็นรัฐบาลผสม ซึ่งพรรคร่วมที่มาก็มีแนวความคิดที่แตกต่างหลากหลายกันออกไป แต่วันนี้1 ปี เกือบ1 ปีที่มาเรียนรู้ร่วมกันเนี่ย ผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับงานบ้านเมือง อย่าง เห็นได้ชัดอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับเดินทางไปหาตลาดต่างประเทศเดินทางไปชวนนักลงทุนให้นำเม็ดเงินเข้ามาเพื่อ ช่วยเหลือเศรษฐกิจของประเทศไทยในเวลาเดียวกันก็ยังออกไปพบปะพี่น้องประชาชน นะครับเพื่อรับรู้ทุกสุข โครงการครม.สัญจรโครงการทัวร์นกขมิ้นสมัยที่นายกทักษิณ ได้ใช้ช่องทางนี้ลงไปสัมผัสพี่น้องประชาชน ก็ได้ นำมานะเป็นแนวทางในการเข้าไป พบปะพี่น้องประชาชนรับรู้ทุกสุขและขับเคลื่อนให้มีการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า1 ปีหลังจากนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาล พรรคเพื่อไทยแกนนำ ที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจะได้ ใช้เวลาทุ่มเทแก้ปัญหาที่ค้างค้างที่พี่น้องรอคอยนะครับอย่างเป็นรูปธรรมและเชื่อว่า ผลงาน ก็จะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนไม่ว่าเป็นรายได้ ของพี่น้องเกษตรกรสินค้าการเกษตร การลงทุนจาก ต่างประเทศที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้การนำเงิน การนำรายได้เรื่องการท่องเที่ยว เข้ามาท่านนายกเศรษฐาก็ได้ดำเนินการ นะครับเปิดวีซ่าจีนวีซ่าฟรี กับประเทศใหญ่ๆอย่างจีนอย่างอินเดียและกำลังจะขยายไปยุโรปและก็ประเทศซึ่งเป็นคู่ค้ากับเรานะครับไม่ว่า ความร่วมมือทางทวิภาคีความร่วมมือทางภูมิภาคและก็ทำให้ประเทศไทย มีศักดิ์ศรีในเวทีสากล และเป็นพื้นที่ที่ใครๆก็อยากจะมาลงทุนอยากจะมาร่วมไม้ร่วมมือกับเราในปัญหาเศรษฐกิจนะครับขอให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันนะครับสนับสนุนให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ดำเนินไปเพื่อ ความสำเร็จเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของพี่น้องประชาชน